ครับก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนา วันจันทร์ที่ผ่านมาก็ต้องขออภัย เพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ <laughs> จับไม่เข้าเลย ให้เด่น 4 5 4 5 ไปเข้า ก็มี 14 ไปเข้าชุด ล่างชุด6ตัวเนาะก็ถ้าเป็นฝั่งสปป.ลาวเขาคงจะ ได้เฮเนาะก็บางที่ก็จะมี ล่างชุด6ตัวด้วยเนาะแต่ว่าฝั่งเราบางทีไม่มีเนาะก็จะมีแค่เลข4ตัวเนาะ ที่เขามาคิด เป็นบนล่างเนาะ ก็ถ้าเอาตามของลาวก็จะ ทางฝั่งสปป.ลาวก็จะมี4114ที่เข้านะ14ออกอะไร140982เนาะ งวดนี้เรามาดู กันใหม่งวดที่แล้ว2ตัวเด่น ไม่เข้าชุด4ตัวเนาะ แต่คิดว่างวดนี้น่าจะกลับมา เดินต่อ ผมว่ามันเดินต่องวดที่แล้วมันพลาดงวดนี้น่าจะกลับมาเดิน ตัวเด่นผมให้ไปที่5กับ6ตัวเจาะก็จะมี58 59 50 68 69แล้วก็60 6ชุด 3ตัวเด่นก็จะมี6 5 9นะ6 5 9ชุดเดียว พอ6 5 9ส่วน ชุดเน้นผมจะเน้นชุด68 69 59เนาะ68 69 59แล้วก็58นี้คือตัวเด่น2ตัวระหว่าง5กับ6 5กับ6วิ่งรูดจัดไปบนล่าง น่าจะกลับมาเดิน ชุด3ตัวนี่ ผมจัดให้ชุดเดียวก็แล้วกันตอนแรกว่าจะเอาอีกชุดหนึ่งให้อ่ะ เอาแค่659นี่แหละ659ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง นำไปพิจารณา กับแอดท่านอื่นดูเนาะถ้า ตัวเลขตรงกันก็ชอบก็จัดไปครับ ปังกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ